บริหารร่างกาย ก่อนหม่ำๆอาหารเย็นเหรอลูกเหรออะไรอะตัวอะไรอยู่ดีก็กระโดดวิ่งไปตรงนั้นนะลูกฮะ เจอตัวอะไรคะ หนูหรือกระรอกเมื่อตอนสายใช่ปะ มันกลับเข้ามาอีกแล้วเหรอครับลูกครับโอเค เฝ้าเลย อ่ะเดี๋ยวมามี่เอาหม่ำๆมาให้ลูกแล้วอาหารเย็นอุ้ยวันนี้มาหม่ำๆตรงสวนหย่อมของเขา เอาหม่ำเลยเอาต้องจุ๊บก่อน เอาหม่ำเลยครับ วิ่งเล่นยามเย็นครับนี่บ้านมารวย มารวยไม่เห็นออกมาเลย เอาระวังสวัสดีค่ะ พลังเยอะใช่ค่ะ
พลังเยอะจัง
<laughs> นั่นเจ้ากระติ๊ดค่ะ หมาจร ที่เพิ่งมา ไม่กี่เดือนเมื่อแรกๆมานี่ผอมกว่านี้นะแต่นี่มีคนช่วยให้อาหารเนี่ย เขาก็ตัวโตขึ้นมาหน่อยละเขาน่าสงสารนะ เขาเข้ากลุ่มกับหมาจรเดิมไม่ได้เขาก็เลยอยู่คนเดียวเนี่ย เตี้ยไม่ต้องเห่าเจ้ากระติ๊ดนะลูก หม่ามีอยากจะให้ขนมเขาจังเลย เดี๋ยวดูซิว่าเตี้ยจะเห่าไหม มันอยู่ตรงพงหญ้าลูก ได้มาอีกนิดนึง โยนไปแล้วไม่ถึงเขาอ่ะ <laughs> เขาก็หาอยู่อีกนิดนึงจะไปหยิบให้ก็เจ้าเตี้ยก็จะมีปัญหาเนี่ย กินแล้วอร่อยไหมลูก ได้กินแล้วโอเค จ้าไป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 เตี้ยเก่งมากเลยลูก เตี้ยเก่งมากค่ะที่ยืนรอเก่งมากเลยลูกเขาเป็นอะไรกันนะลูกอะ จากบ้านเนี้ยเขาไม่ได้เห่าหนูนะเหมือนเขาเห่ากันเองอะ <laughs> เขาทะเลาะกันเองเหรอลูกเหรอ <laughs> นี่ได้ยินเสียงไหมคะมารวยมารวยนั่นเขาแอบอยู่ตรงนั้นเขาเห่าเรียก <laughs> มามีเดินมาแล้วหนูแอบอ่ะมานี่มา มามามากินขนมกันมารวยกินขนมกันอันไหนแอบแอบขี้อายขี้อาย มาลูกมาแบ่งขนมมารวยเรียบร้อย ก็ พอได้กินขนมก็ไม่เห่าเมื่อกี้เขาก็ไม่ได้เห่าขู่อะไรนะเขาเห่าเรียกเฉยๆ <laughs> มารวยน่ารักอ่ะ กลับบ้านแล้วครับ <laughs> สนุกไหมลูกวันนี้กิจกรรมยามเย็น สนุกครับ <laughs>